ouTask Portable Outdoor Light ไฟพกพารุ่นใหม่เป็นยังไงไปดูค่ะ ไฟถูกออกแบบมาให้เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ วัสดุตัวโคมไฟ ผลิตมาจากอลูมิเนียมเกรดอากาศยานค่ะ ส่วนตัว body ผลิตมาจากวัสดุ เอ บี เอส พี ซี พลาสติกค่ะ มีความแข็งแรง ทนทาน แล้วก็ยืดหยุ่นสูงค่ะ ระดับค่ากันน้ำของเจ้าตัวเครื่องนะคะ อยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ หก ค่ะ ต้องมั่นใจนะคะว่าพอร์ตชาร์จต้องปิดสนิทค่ะ ส่วนตัวโคมไฟค่ากันน้ำจะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ค่ะ ส่วนตัวไฟฉายค่ะ สามารถหมุนได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศาค่ะ ส่วนฐานจะเป็นขาตั้งแบบแม่เหล็กค่ะ สามารถยึดติดกับโครงเหล็กได้ค่ะ ส่วนเจ้า ouTask นี้นะคะ ให้ความจุแบตเตอรี่มาให้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ค่ะ ไฟจะมีมาให้ทั้งหมด สอง โหมดค่ะ โหมด White Light แล้วก็ Warm Light ค่ะ สามารถปรับไฟได้ สาม step ค่ะ step ที่ หนึ่ง ความสว่างจะอยู่ที่ สี่สิบ ลูเมน สามารถใช้งานได้ถึง หกสิบห้า ชั่วโมงค่ะ step ที่ สอง ความสว่างจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลูเมนค่ะ สามารถใช้งานได้ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง step ที่ สาม ความสว่างจะอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนค่ะ สามารถใช้งานได้ถึง หกจุดห้า ชั่วโมงค่ะ ขนาดจัดเก็บจะอยู่ที่กว้าง ยี่สิบหก เซนค่ะ ยาว หก เซน ส่วนตัวเสาไฟนี้สามารถยืดได้ถึง เก้าสิบสาม เซนค่ะ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ouTask Portable Outdoor Light จะมีทั้งหมด สาม สีค่ะ สีเขียว สีแทน สีเทา ราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท และอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่น Limited จะเป็นสีดำใสค่ะ ราคา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ความแตกต่างระหว่างตัวรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Limited นะคะ ตัว body ทำมาจากวัสดุโปร่งแสงสีดำใสค่ะ ส่วนตัวเมมบอร์ดเนี่ยจะเป็นเมมบอร์ดชุบทองค่ะ มีแสงเอฟเฟกต์หายใจเข้ามาให้เพิ่มเติมค่ะ ผลิตเพียง หกพันแปดร้อยห้าสิบหก ตัวทั่วโลก สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่หน้าร้าน Fullcamp เมืองเอกนะคะ